เขาเอามาให้ซ้ำเขาไม่ได้เอาพริกป่นมาให้อีกแล้ว หน้าตีปะ มากินก๋วยเตี๋ยวไงไม่มีพริกป่นนะ ขอไป3 รอบแหละ พริกป่น เขาเอาเครื่องปรุงมาให้ซ้ำอ่ะ นี่พริกป่นปะ
พี่พาไปกันไก่ปะ
บอก หนูอาหารเย็นแล้วนะ
แต่งหน้าเปล่า
เดี๋ยวเรามีไลฟ์ตอนทุ่มหนึ่งใช่ปะ
ใช่
พักเรื่องหวยก่อนเดี๋ยวจะเจอปางห้ามญาตินะ อุ๊ย ปางห้ามขอหวย ยืด ไม่ได้แม่นขนาดนั้นหรอกเอาจริงวันนี้ให้ไปก็ไม่ถูกหรอกเชื่อดิ ไม่มีพริกป่นมันไม่อร่อยอ่ะ เหนื่อยจะ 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 เหนื่อยจะ
ก็พี่เต๋าเช่ารถไว้แล้วนี่ ก็พี่เต๋าบอกออกจากนี่11 โมงนะ เพิ่ง10:30เอง ไม่แต่งหน้า ใช่จ้าใส่เสื้อนอน
ไลฟ์อยู่นะ
ฮะ
ไลฟ์อยู่นะ
เจ็บอะ
ทำไมอ่ะ
กินเหลืออีกแล้ว
เขาลืมเอาพริกป่นมาให้พี่สองรอบแล้วอ่ะพี่ควรทำไงดีอ่ะ
กินต่อไป
กินแบบไม่มีพริกป่นเลยนะ
ใช่ พนักงานออฟฟิศเลยอ่ะ น้ำส้มหนูอะ
อืมนี่ นู่นด้วย
น้ำส้มอะนะ
ไม่รู้ เขาเอามาให้ผิด
จะโดน
มีน้ำแข็ง
เมื่อเช้า
อืมอร่อยอ่ะ กินก๋วยเตี๋ยวแล้วไม่มีพริกมะ มันไปเล่มไปเล่ม ไม่ขอแล้วขอไปสามรอบแล้ว พริกป่น
อืม
เส้นอร่อย เอาปะ
ไม่ค่อยคมเท่าไหร่
อุ๊ย อืม
มีดไม่ค่อยคมเท่าไหร่
นี่นะ
อันเดียวกันวะ
หยุดขอหวย ห้ามยาก อุ๊ยขอบคุณค่ะเห็นไหม เจียม สวัสดีพี่ขวัญกองทัพด้วยนะฮะ สวัสดีทุกคน morning นะคะ วันนี้ก็ทริปสมุยก็ได้จบลงแล้ว ขอบคุณช่วงเวลาแห่งความสุขที่ได้พักผ่อน ที่เหนื่อยกว่าเดิม <laughs> พักผ่อนแต่ไม่พักตับ ไม่ได้พักตับเลย เหลือทริปภูเก็ต เมื่อไหร่
ใครพาไป ไปเองเหรอ ไปเองเหรอ
เคยดูไหม คนญี่ปุ่นอะ หรือคนเกาหลีนี่แหละ เขาบอกว่าวิธีกิน
อย่า
ให้อร่อยที่ให้เกียรติเชฟแบบคือการซดดังๆสังเกตไหมเวลาแบบคนญี่ปุ่นหรือว่าคนเกาหลีเขากินอ่ะ เขาจะซูดแบบ อย่างเงี้ย นั่นแปลว่าอร่อย แต่บ้านเราทำไม่ได้นะ ถ้าทำแปลว่า ไม่งาม
อันนี้ฟักหรือว่าหัวไชเท้า ไม่ใช่สักอย่าง
เส้นมันหนุบ
แต่ติดคอ เคยไหม
เคย
ฉันผิดเอง
จนใส อร่อยนะแต่ไม่มีพริก พอได้ไหม
เฮ้ย หนูกินหมดเลยอะ หนูกินหมดเลยเมื่อวาน
แปด
ไม่แปด ก็จริงเลย
และเปิดเวลา
พี่เต๋าเป็น MVP ของทุกรอบ
คลิปร้องเพลงพี่เต๋ามีเต็มไปหมดเลย ไม่ได้พักตับ
มีคนบอกว่า ขอบคุณไลฟ์ไปเนอร์ที่ทำให้พี่เต๋าได้พักผ่อนอย่างเต็มที่
ไม่ใช่เรานะ พี่เต๋า พี่เต๋ากับพี่หมี
วิเชษฐา18อินสมุย
เป็นที่พักผ่อนของพี่เต๋า ที่ติดฟันอะไรไม่มีพิษ ดีนะ ไม่ดื้อนะคะ ไม่ดื้อนะคะ อะไรติดหน้าความสวย ตั้งแต่กินที่นี่นะชอบมากสุดคือสับปะรดน้ำสับปะรด ใส่น้ำแข็ง พี่เต๋าปลดปล่อยสุดใช่ อุ๊ย นมนั่งนมห้อยเลย น่าเกลียด แล้วเดี๋ยวก็ไม่มีใครเตือน มันทะลึ่งกัน มันทะลึ่งกันน่ะ ไม่มีใครเตือนนะว่าเสื้อโป๊ นั่งดูกันเพลินเลยนะ เตือนแล้วเหรอ ไม่ดื้อนะคะ
เขาบอกว่า เด็กดื้อต้องโดนอะไร
ฮะ
เด็กดื้อต้องโดนอะไร
ให้พูดเหมือนคราวหลังคราวที่แล้วป่ะ
โดนอะไร
ที่พูดในรถไง
ว่า
เด็กดื้อต้องโดนอะไร